เมนูเช้าวันนี้นะครับ ปาด ปัดปัดปัด เสียโก้จัดให้อ้ายให้ไส้ของทุกคน คันเทนา คันเทนาพาขี้เลี้ยวอีกมัดบางไง โว้โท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  ปาดบันนี้ ตับจริงอีกพี่น้องปาด ก็ดอกกระเดียเลย จัดให้อ้ายให้ไส้พิเศษอันนี้เลือดอันพิเศษได้นี่ เลือดในโค้งค่าโค้งมันจัดให้มัน เลือดค่าโค้งจัดให้ พร้อมกับเนื้อสำหรับให้อ้ายให้ไส้มาจุ เนื้อมาจุเนื้อมาจุเนื้อสันยังดีครับ เอ้ยคันมาจัดให้คักแน่แถวบัดนี้ จัดให้คักให้แน่แถวบัดนี้พี่น้องเอ้ย นะเนื้อสัน เนื้อสันเนื้อสัน ให้คักเลย เนื้อสันเนื้อสัน ยังคักเลยเนื้อสัน ตับกิ่งตับกิ่ง คำไงกันนะตับกิ่ง ใส่กับแก้ว หวานจ่วยๆ หวานจ่วยๆ นี่คือริ้ว